สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาพบกับ OLIVES ชีวิตติดแชร์ วันนี้โอก็จะมาแชร์ 3 เคล็ดลับที่จะทำให้น้ำปั่นผลไม้ของเรา ไม่แยกชั้นละลายช้า เนื้อเนียนนะคะ หรือปั่นออกมาแล้วเป็นสมูทตี้นั่นเองค่ะ และเคล็ดลับอย่างแรกก็คือเครื่องปั่นนะคะ เครื่องปั่นที่โอใช้จะ 1,500 วัตต์นะคะ เครื่องปั่นที่มีกำลังสูงนะคะ จะทำให้การปั่นนะคะมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ ค่ะ และวิธีที่ 2 ก็คือโอจะเลือกใส่ผงปั่นสมูทตี้ตาลองบีชนะคะ หน้าซองและหลังซองเขาจะบอกไว้อย่างละเอียดเลยนะคะ ว่าทำไมถึงจะต้องใส่เพราะว่าอะไรนะคะ โอคิดว่าใส่นอกจากจะทำให้มันละลายช้าไม่แยกชั้นแล้ว ยังเพิ่มรสชาติให้มันเน้นให้มันอร่อยอีกด้วยนะคะ และวิธีสุดท้ายนะคะก็คือผลไม้นั่นเองค่ะ ผลไม้นี่นะคะโอจะเอาไปแช่แข็งก่อนแล้วค่อยนำออกมาปั่นนะคะ จะทำให้เนื้อเขาเนี่ยเนียน
เป็นแบบ smooth เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่นำผลไม้ไปแช่แข็งก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ แต่โอจะแนะนำว่าให้ใช้เป็นผลไม้สดเท่านั้นค่ะ จะดีมากต่อการปั่นให้เป็นสมูทตี้นะจ๊ะ
ส่วนสูตรโอจะเอาไว้ท้ายคลิปนะคะ โอต้องบอกเลยนะคะว่าสูตรนี้ค่ะ ใช้ได้กับน้ำปั่นผลไม้ทุกชนิดเลยนะคะ ส่วนความหวานนะคะ หวานน้อย หวานปานกลาง หวานมาก เพื่อนๆไปปรับได้ตามใจชอบเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ เราจะใช้เวลาปั่นนะคะ ถ้าเป็นโอก็จะนับ1ถึง40 ไม่เกิน1นาทีนะคะเพื่อนๆ ลองไปปรับใช้กันดูนะคะ หลังจากนั้นเราก็เอามาเทใส่แก้วเลยค่ะ เพื่อนๆสังเกตเนื้อนะคะว่าเนื้อไม่เหลวเลยนะคะ จะเป็นเนื้อแบบเนียนๆสมูทตี้นะคะ เราก็เทเทเทลงไปเลยนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมดันเอาช้อนดันๆกดๆลงไปหน่อยนะคะ อย่าให้มันเกิดช่องว่างในแก้วนะคะ งั้นมันจะใส่ไม่เต็มเหมือนในคลิปนี้แหละค่ะ และอีกอย่างในการทำสมูทตี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆปั่นเสร็จแล้ว เพื่อนๆลองคว่ำโถดูนะคะว่ามันหกไหม ถ้าไม่หกนี่ก็คือเลิศมากค่ะ หลังจากนั้นแล้วก็มาตกแต่งให้มันสวยงามตามใจชอบเลยนะคะ อันนี้คือหกไม่กลัวค่ะ กลัวไม่สวยนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะมีช่องอากาศในแก้วเป็นเพราะว่าโอเนี่ยดันไปไม่สุดนั่นเองค่ะ เช็คความเรียบร้อยดูนะคะว่ามันหกตรงไหนเลอะตรงไหนหรือเปล่านะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูนี้ชื่อว่า Strawberry Smoothie ค่ะ เดี๋ยวโอจะแปะสูตรไว้ด้านหลังนะคะสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย